เพิ่นพาว่ามีเนาะ
พันก็เป็นผู้เว้า
เออ
เราก็สิเป็นผู้ถามไอ้พัน
แม่นอยู่ อัน ตาแฮกบ้านเฮาเนาะ แต่กี้นะ
เออ แต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมา ปู่ตาแฮก
เฮ็ดมา
ก็เฮ็ดมาคือเก่าล่ะลูกเต้า
ต้องได้เลี้ยงทุกปีมา
ได้เลี้ยงทุกปี <coughs> สิเกี่ยวข้าวก็เลี้ยง
ก็ให้มาลาเว้าก่อน
เกี่ยวข้าวแล้วก็เลี้ยง
อีกเรื่องหนึ่ง คนละมุมเลี้ยง
ขึ้นกับอีหยังอะ เพิ่นเอิ้นขึ้นกะปงลงกะเลี้ยง
ขึ้นกะปงลงกะเลี้ยง
แม่น เพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งซั้น ขึ้นกะปงเพิ่น
เลี้ยง เพิ่นเลี้ยงเดือนใดนะหั่น ยามเลี้ยง
เมื่อบ่แม่นสิเดือน 9 ติ เดือน 9 เดือน 10 นั่นแหละ เพิ่นเลี้ยง คือบุญ
แม่นอยู่
อันนี้เฮานี่ล่ะ
แม่น
เดือน 9 เดือน 10
สิลงดำนานั่นล่ะ
ก่อนสิลงดำนา
ดำนามันก็เดือน 6 เดือน 7 ตั๊ว เดือน 6 เนาะ
เดือน 6 เดือน 7
เออ ก่อนสิลงดำนานี่ก็ต้องเลี้ยงตาแฮก
เออ เลี้ยงปู่แฮกก่อน
คันเลี้ยง คันอันบาดที่นี่อัน อยู่มาบ้านหนึ่งอัน เพิ่นมาเฮ็ดอันหนทาง เพิ่นมาเฮ็ดเสาไฟฟ้า บาดที่นี่อัน โอ้ย มันจะมาแกล้งหมดมื้อหมดเว็นแท้เพิ่นว่า
เออ
บ่ได้หลับได้นอนเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ตาแฮกนั่นเพิ่นว่า
ว่า
แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ฮู้จักว่าตาแฮกเป็นจั่งใดดอก แต่ว่าเพิ่นมาบอก
มาบอก
ว่าบ่ได้หลับได้นอน
ออกปากในความฝันมาเข้า ในความฝันบ่
ออกปากเลยเด้นี่
เข้าฝัน บ่ ออกปาก
เออ บ่ได้หลับได้นอน แกล้งหมดมื้อหมดเว็น เพิ่นว่าจั่งซี้ เชิญปู่ เชิญปู่ตาแฮกนั่นล่ะ
อืม
อัน ก็เลยบอกเพิ่นบอกทุกอย่างทุกอย่างนั่นล่ะ ว่ามันติดหนทางเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ลูกหลานก็บ่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ล่ะ
สาเหตุสิเลี้ยงอันนั้นปู่ตาแฮกนี่ ย้อนความเชื่ออันใดแหน่
เอา ก็ความเชื่อเฮานี่ แต่สมัยเก่านี่
อืม
เพิ่นก็นี่เนาะ ก็ต้องเลี้ยงให้เขาอัน
เป็น
เหล้าไหไข่ไก่โต
เป็นอันผีไฮ่ผีนาซั่นบ่
ผีนา คันบ่เลี้ยงก็บ่ได้ เพิ่นก็ไปต้องไปซูนผู้ใดไปเฮ็ดหยังบ่ได้
ลูกหลานไข้ก็ได้ไป
ลูกหลานไข้ก็ต้องไปบอกเพิ่นดิ สมัยแต่กี้
ไข้จนว่าปากบิดปากเบี้ยวก็เซาดิ
เป็นจั่งซั่นอีหลี
เป็นจั่งซั่นอีหลี
ไข้แฮงบ่เซาดิ ปวดบ่เซาดิ
เออ คันไปต้องไปซูนเพิ่นนี่บ่ได้ ต้องเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังต้องไปเลี้ยงเพิ่น
แม่ใหญ่นี่เป็นหยังคือแขนไข้แท้ ไข้จั่งใดก็บ่ยุบ คันมาต้องก็แม่นว่า โอ้ย ลืมเลี้ยงเพิ่นตอนนี้ คันไปเลี้ยงผัดเซา ซั่นว่าบ่แม่นหั้นนี่ยาก็บ่ได้ไปหา
เออ
เลี้ยงเพิ่นนี่ เฮามีหยังแหน่
โอ้ แนวสิเลี้ยงก็เหล้าไหไก่โตนี่แหล้ว
เหล้าไหไก่โตเพิ่นบ่ลืมดอก
ก็นึ่ง ต้มไก่ ต้มไก่กะเหล้า กะเหล้ากะนี่แหล้ว
ครับ
ต้องเอาเหล้า
เออบัดนี้อันอีหยังอันที่เป็นขี้แกบขี้หยังมีใส่สร้อยเพิ่นพร้อมดิ
เออมันก็ต้องใส่ขี้แกบนั่นล่ะ
เพิ่นเฮ็ดดีดีดีล่ะเนาะแนวไปใส่เพิ่นเออ
เออเออ อืม
มีครบหลายแนวอยู่
อา
แต่ว่าหมวดน่ะรัฐเพิ่นเป็นผู้ต่อแม่มาเพิ่นก็จำได้ล่ะเฮ็ดอีหยังแหน่
ก็เอาขี้แกบใส่อันกระโปใส่อันนั้นล่ะก็ไป
เออ อืม
ใส่กระโปรงบอกข้าวดิเนาะ
เออใส่กระโปบักพร้าว
หมดแต่หมวดพญายโมกนี่เพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่
อืมนั่นนั่น
เอาแกบไปเป็นตัวอย่างอิหยัง
แกมนี่แปลว่าแม่นข้าวติ
เป็น
อืม
ข้าว
แม่น
เป็นข้าว
แม่น
อืม
อืม
เป็นข้าว
เป็นแนวประกอบอันที่อั่น
เป็นแนวประกอบกันก็มีข้าวมีน้ำมีเหล้ามีไก่
อืม
มีดอกไม้ธูปเทียนบ่ครับ
อืม ดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกข้าวหมากคำพู
อืม
โอ
อืม้ หลายอย่างอยู่ดิบ่แม่นบ่หลายอย่างดิก็หลายอย่างอยู่อืม
ก็หลายอย่างอยู่ แต่ว่าลืมบ่ได้
ได้ยินว่าเพิ่นเลี้ยงถูกเลี้ยงบ่ถูกนี่เป็นจั่งใด
เออ
อืม
โอ้บ่ถูกก็ต้องมาต้อง
บ่ถูกก็อันนั้นบ่ครบอัน
มาเฮ็ดให้
เลี้ยง
นี้บ่ครบเพิ่นก็
ไทบ้านไทเรือนเจ้าของนั่นล่ะ
เลี้ยงบ่ถูกนี่คือเลี้ยงผิดซั้นบ่
เฮาบ่รู้จักก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็หานั่นอยู่ คันลูกหลานบ่รู้จัก
ก็มาอันนี้แล้วก็มา อันนี้มาเฮ็ดให้ล่ะมาต้องมาซูนให้เฮ็ดเป็นอันนั้นอันนี้
ฮอดนั่นก็มาต้องมาซูนนี่ล่ะมาต้องมาซูน
โอ้มาเจ็บมาป่วยมาไข้นี่บ่
หรือว่า เออหรือว่าอั่น
คันลูกหลานน้อยๆอยู่จั่งซี้ก็ให้บ่มิด
ควายก็ท้องไข่
อืม
คนก็ย่างบ่ได้จั่งซี้แหม
อืม
โอ
เพิ่น้สิเทียมจั่งซั้นแหม
เพิ่นมาเทียน
อ่อนยอมจั่งเซาซั้นบ่
เซาคันอ่อนยอม
อ่อนยอมจั่งเซาเดะ
คันบ่อ่อนบ่ยอมบ่รู้ซอรู้ทางก็
อืม
อืม ก็ไปถามพ่อใหญ่กะจ้ำพู้นแหล้ว
แต่ อืม
โอ
ถามอี้พ่อใหญ่น้อยถามอีพ่อใหญ่ศรีแต่กี้
อืม อืม
อีพ่อใหญ่เพิ่นก็ไล่วันเดือนปีเกิดตั่ว
อืม
ออกปากจ้ำซั้น
ออกปากกะจ้ำดิ
ไปออกปากเดะ
พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่น้อยนี่รู้จักดิ
อย่าซั้นสิได้ว่าไปมีจริงติ
บ่แม่นว่าบ่มีจริงดิมีจริงดิ
คันจั่งเราเจ็บขาปวดขาจั่งซี้ย่างบ่ได้จั่งซี้ก็
อืม
มา เข้า
อันหนึ่งเด้ออันเป็นตาเสียนี่เป็นควายเสียงัวเสียเนาะ
นี่เราเดะ
ถ้าว่าอีปู่แหกเอ้ยไปโค้งไปอวยมาเด้ออยู่ไสก็ได้ย่างงับๆมาเรือนนี่ไปหาจนอ้อมโลกนี่
ตางึดตาง้ออยู่
เออเป็นตางึดนี่หม้องนี่
แม่น
ไว้เล่าจั่งซี้
อือ
เออ
ไปครอบไปเล่าเพิ่นผันมาเฮาก็เลยเสียเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเสียจั่งซั้นมาตั่ว
ผัดเห็นอีหลี
มันก็จั่งสิเป็นเพิ่นมีอยู่มา
อืม
อืม
ผู้เฒ่าโบราณโบราณพาว่าพาเฮ็ดมา
แต่ว่าอั่น สิไปแตะต้องเพิ่นบ่ได้เห็นบ่ไปลบหลู่เพิ่นบ่ได้
เออ บ่ได้
เห็นบ่
อืม
เพิ่นเอา
มีซุหม้อง
ข้าวน้ำข้าวน้ำซ้ำปลาเราบ่
ข้าวน้ำซ้ำปลามื้อลงไปอันนั้นก็ไปบอกตาแหกเพิ่นนั่นแหล้ว
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ อืม
ข้าวงามข้าวบ่งามนี่มัน
ก็บอก เพิ่นก็เป็นผู้
เออ
เกี่ยวกันบ่
เฝ้าไร่เฝ้านาล่ะเนาะไป
อืม
โอ
อืมเป็นเจ้าไร่เจ้า
มื้อนี้มาแหก
้
นาล่ะอือ
นาค จั่งซั้นจั่งซี้เด้อปู่ตาแหกจั่งซั้นจั่งซี้ให้ข้าวงามเลย
แต่ว่าข้อยเชื่ออยู่
ก็บอกเพิ่นแหล้วมันก็งาม
อืม
เอี้ยก็เสีย
ข้อย
อืม
อย่า
ผู้
เชื่ออยู่
ให้อันอย่าให้อัน
ใดบ่เสียก็สร้างแต่ว่าเอี้ยเสีย
มีแนวมาสู้
อีกแล้วเนาะเฮานี่
อืม
แม่นอีหลีน็อตตัวหนึ่งก็หาเห็นเข็มดวงหนึ่งก็หาเห็นก็ยังเหลี่ยมแมบๆขึ้นโลดนี่
อืม ติ
อือ
อืม
อันนี้ข้อยเชื่อนี่อันข้อยเชื่อเดะนี่
อืม
อยู่เรือนตุข้อยนี่
ผู้
อืม
ผู้อั่นเพิ่นถืออีหลีล่ะเพิ่นเชื่อ
อือ
เคย
เชื่อ
อืม
เคยนั่นแล้วมันเถาะเคยพิสูจน์แล้ว
เคยเว้าแล้วเคยหาสุดๆแล้วว่านั่นเถาะ โอ้ยสิบ่ได้สิว่าสิบ่ใช้ปู่ว่าสิบ่บอกหาปู่ก็สิได้หาล่ะเนาะ อยู่ไสล่ะปู่บอกเถอะแม่ก็คือจังจำจองเฮาไปหาพ่อปั๊บโลดนี่แหม
เออ
คันว่าบ่เสียเนาะ
อา
อืม
จำจองอีหลีดิข่อยเห็นกับตาข่อยแล้วอันนี้
อืม
หาจนสุดความสามารถบ่เห็นดอกน็อตนั่นน็อตขาแว่นตานั่น
อืม
อืม
หาแล้วก็หา มันก็เบิดความสามารถนั่นล่ะข่อยสิบ่ได้เพิ่งปู่ซะบ่ก็ว่าดิบัดนี้นี่อ้าวถ้าแม่ปู่มาหาซอยลูกซอยหลานถ้าแม่ซื้อก็ตัวหนึ่งหลายบาทดิ ก็ ไปหาปรับเห็นปรับโลดเหลี่ยมแมบขึ้นเอา
อืม มีเหล้ามี ไก่มีหยังซั้นบ่ไปอั่น
มีแล้วหายใกล้โตต้องไปเลี้ยงเพิ่น
เลี้ยงเพิ่น อืม
ฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดต้องเลี้ยงลงเลี้ยงเพิ่น
เคย เคยพ้ออั่นปาฏิหาริย์อิหยังจักเที่ยบ่
ปาฏิหาริย์นี่ปาฏิหาริย์หลายอย่าง อันใดบ่อันใดเสียอันใดหายนี่ต้องไป ครอบไปเล่าเพิ่นนั่นล่ะ
ปาฏิหาริย์อยู่ดอกมีปาฏิหาริย์อยู่มีจริงอยู่
อืม อืม
เคยอั่นได้นั่นบ่
อืม
เคยหมู่เขาเคยท้ากันเนาะ
อืม
อืม
ท้ากันว่าหันสู้ว่าสู้แน่นั่นสู้ไปเบิ่งโลดคันว่าปู่ตูบ่มีอีหลีนี่
อืม
ไปเบิ่งเลยว่าสู้สิไปเอาปลาตัวใดบ่
เออ
อยู่สา
เพราะว่าจะมึงสิตึกก็บ่ได้
บ่ทันได้ไปฮอดลงสาซ้ำพี่พ้องูตัวทอขาพี่
โอ้เพิ่นอันนั้น เพิ่นอยู่อันนั้นโขยสาบ่
อยู่นาเฮานี่แหละอยู่นาน้ำ
เออ
โอ้
นาน้ำหยังที่หม้องเฮาอันนี้เพิ่นนี่ล่ะ
อา
โอ้เฮ็ดบัดนั้น
หม้องเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เขาเห็นงูตัวทอขาแข็งนี่บัดนี้ขาตัวนี่บ่เอาบ่ได้แล้วบัดนี้จ้ะ
เฮ็ดศาลไว้ เฮ็ดศาลไว้อั่นโขยสาซั้นบ่
ก็เป็นปู่อันกระตูบปู่ตาแหก
เป็นกระตุบ
เพิ่นก็อยู่คอยสาแต่ใดล่ะ
นั่นแหละ เป็นปู่ตาแหกมันก็เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเรือนน้อยให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้เป็นเรือนน้อย
เป็นเรือนน้อยให้เพิ่น
โอ้
เขาว่าเขาออกปากดิก็สิว่าปาฏิหาริย์
บ่
อืม
โอ้บ่ได้บ่ได้อีหลีไอ้ทิศเห็นคักเห็นกับตาเลยเหลี่ยมมาบๆเลยเพิ่นว่า
อืม
อืม
งูใหญ่เพิ่นว่า
สิไปเอาสาติเอาสิเอาปลา
เขาสิไปเอาปลาท้ากันว่าให้ไปเอาปลา
อืม
ไปเลยเพิ่นว่า
แม่นหยังนั่นล่ะ
มึงแน่
จิตของเพิ่นเลยนั่น
อืม
เพิ่นยังว่าโอ๊ยแจ้งหมดคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเพิ่นยังว่า
เสาไฟไปอันนั้นอยู่อั่นใกล้ๆอั่น
ตาแหกนั่นแหล้ว
ใกล้ๆเรือนน้อยเพิ่นว่าซั่นเถาะ
เออ แต่กี้มัน
ใกล้ๆศาลเพิ่น
แต่กี้หนทางมันบ่มีไฟแม่นบ่ล่ะ
อยู่
ต่อมามันมีเสาไฟฟ้าบัด
อยู่หม้องใดนี่
อยู่หนทางไปบ้านก็น้อยนั่นแหล้ว
อื
บ้านดอนงัวนี่แหล้ว
ม ดอนงัว
ถ้าสมัครตายดิสมัครตายดิ
โอ๊ยบ่ได้หลับได้นอนเพิ่นว่า
อืม
แจ้งหมดคืนหมดวันเพิ่นว่า
บ่
อืม
<laughs> เพิ่นบ่
เพิ่นบ่เคยมีไฟคือ
เพิ่นบ่เคยได้ไต้ไฟ
เออบ่มีเคยมีไฟบ่ได้หลับ
เฮา เพิ่นบ่เคยมีไฟ
เออ
ได้นอนเลยเพิ่นว่า
คือเฮา
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้จั่งนั่น
บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยปู่มันสมัยใหม่
เออ
จั่งซั้นก็
ก็เว้าเพิ่นก็บอกเพิ่นนั่นล่ะ
ก็บอกเพิ่นก็เชิญเพิ่นไปอยู่หม้องใหม่หั้นแหล้ว
อืม
จั่งอันนี้ บ่ซั้นบ่ได้หลับได้นอนเพิ่นก็
โอ้ย
โอ้ไปบอกไปกล่าวเพิ่น
มาบอกมากล่าวแล้วบ่ได้หลับได้นอนอีหลีเพิ่นว่ามันแจ้ง
อืม
ข้าวนี่บ่ว่าแต่สิ ดำไปเวลาถอกนี่บ่มีแก่
มาบอกผู้ไทเรือนซั้นติว่าบ่ได้หลับได้นอน
เออ เออ
มาเข้าฝัน
มาเข้าฝัน
มาเข้าฝันมาบอกแต่ฮี้นี่แหล้วว่ากูบ่ได้หลับได้นอน เออ
โอ้ยเอ้าคักเนาะ
ข้าวนี่ก็บ่แก่ ข้าวนี่บ่ได้แก่เลย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอน ยามถอกก็บ่แก่
เออ
ไปเบิ่งโลดเสาไฟใด
เอาซ้ำมา ซ้ำนี่แหม
เฮาปลงบัดนี้ เฮาปลง เฮาบัดอัน
ก็เว้าเพิ่นบอก
ก็เว้าเพิ่นแล้ว
ปลงยามเดือนใดก่อน เดือนปลง
ก็ปลงก็เดือน 6 เดือน 7 นี่แหล้ว
บ่ โอ้
เออ
คือว่าไปเลี้ยงแล้วก็ไปปลงอีกเทื่อนึง
บ่แม่น ยามเฮาเลี้ยง เลี้ยงทั้งคืนแม่นบ่ ก็ตอนเฮาสิลงนาเฮาก็เลี้ยง บัดนี้เฮาเกี่ยวข้าวเฮาก็เลี้ยงเพิ่น เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วจังซี่ไป
ข้าวบ่เป็นตางามก็งามดีไงเลินเอ้ย
เพิ่นเอิ้นว่าปลงว่าซั่น ยามเกี่ยวข้าวแล้ว
เออ ขึ้นกระปงลงก็เลี้ยง อิหยังเพิ่นน่ะว่าจั่งซี้ล่ะ
ลูกหลานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้มีเนี่ย มดแมงอีหยัง
เออ ขึ้นกระปงลงก็เลี้ยง
แนวมา จอมากินเด้อ
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็สิได้หลาย
เออ เบิ่งให้แยงให้ลูกให้หลานเด้อ
ผู้ใดเป็น
ผู้ใดถือผู้นั้นก็ ผู้ใดถือผู้นั้นก็ได้ดีดีล่ะ ข้าวเขาเจ้าก็งามอีหลี
ตายไผตายหยังก็บ่ตาย
ผู้เพิ่นตายเจ้าของก็บ่ตาย
ตายแห้งตายแล้งก็บ่ตาย ก็ได้คือกัน
เขาอีน้อยเขาบอกวัดนี่เขาถือ เขาคักเขานั่นได้คัก
โอ้ย ไอ้น้อย ไอ้
น้อยมันเฮ็ดคัก
อีหลีเด้
เพราะว่าอัน
ตาเหียของมันน่ะแน่นอนอีหลีเด้ หัวกลับมาถึงเป็นแบนอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอัศจรรย์ ตะปุ่นมาเฮ็ดแดม